แอะแอะแม่จ๋าบ้าบอ
แอะแอะแม่จ๋าอาหาโอ้โห
นะเพลงอะไร เพลงที่แบบพอจบแล้วฝากละครได้ด้วย
ฝากเลยนะครับคงกระพันนารีครับเมื่อกี้จบไปแล้วเพลงแอะแอะแม่จ๋าโอ้โหอาหา
คืนนี้นะคะ
เพลง
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละครับผม
ไม่ต้องร้องหรอก
อ่านิดนึงนิดนึง
เฮ้ยดีไหม
ได้
อ่าฮะ
อ่าไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยว
เอาดิเอาดิวาอยากร้องเพลงอะไรวาร้องเลย
ไม่ไม่เคนร้อง
เคนร้องคนฟังเบื่อแล้วอ่ะต้องวาแล้ว
พี่เชียร์พี่เชียร์มานี่เรา มามา
พี่จะถุงเท้าจุ่มน้ำก่อน
มานี่ก่อน
หมดเลยมาพูดให้ด้วย
ใช่
ให้โผล่ขึ้นมาจากน้ำไหม
ได้พี่เชียร์ไป
ใจเย็นเย็น ตาลเร็วๆลูกจะให้เชียร์เปลี่ยนชุดลูก
เร็ว
รอสล็อตกันสล็อตจะไม่ถึงไหนเลย
เร็วครับ
ตาลเดี๋ยวตาลต้องโผล่มาจากน้ำ
มานี่มานี่ เดี๋ยวมานี่
แล้วโปรโมทคงกระพันนารีหน่อย
อ๋อ เออเออคืนนี้สองทุ่มยี่สิบทุกวันจันทร์
อ่าเข้ามา
แม่มันขาวมันดำเป็นลูก
อังคารจะไหลขาว
เออมันขาวมันดำ
ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มยี่สิบนะ
ทุกวันจันทร์สองทุ่มยี่สิบ
ได้ ฝากให้ด้วยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าทุ่มยี่สิบ
ขอถอยไป
นั่น
เออเออเออได้เว้ยเฮ้ยได้
เอาน้องเกดก็มาด้วยแม่แป๋ว
นั่งดีๆนั่งดีๆนะ เกณฑ์เข้ามาเกณฑ์เข้ามา
ฮะ
เข้ามาเกณฑ์เข้ามา
ให้แกถ่ายให้
แม่
ใครถ่าย
คืนนี้
ติดตาม
คงกระพัน
นารีสองทุ่ม
ยี่สิบ
ขอบคุณมากพวกที่ไม่เกี่ยวก็ไปไปเปลี่ยนชุดไป
พอแล้ว ลุกลุก